สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับน้องปู DIY นะคะวันนี้เราจะมาสอนถักสายคล้องโทรศัพท์สายยาวลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะสำหรับใครที่อยากได้สายสั้นนะคะซึ่งลายนี้น้องปูเคยสอนถักเพื่อนๆไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วจะรู้ว่าน้องปูสอนสายสั้นไปแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากถักลายสายสั้นนะคะสามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะหรือว่า ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็น้องไงน้องปูฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มถักกันได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของจุดเริ่มต้นนะคะเราจะถักเป็นเส้นคู่นะคะตอนนี้เรามีไหมทั้งหมด4เส้นนะคะเราก็จะคล้องเข้าไปในห่วง แบบนี้เลย แล้วก็เราจะดึงไหมนะคะ ทั้งหมด4เส้นนะคะลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็คล้องตรงนี้ ในส่วนของการดึงไหม4เส้นตรงนี้ลงมาด้านล่างนะคะเราจะดึงความยาวลงมาประมาณ70เซนติเมตรนะคะก็ให้เพื่อนๆดึงลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ70เซนในส่วนของ70เซนนะคะเราก็สามารถใช้สายวัดนะคะในการวัดจากด้านบนลงไปด้านล่างนะคะค่ะพอเราดึงลงไปด้านล่างนะคะวัดขนาดได้70เซนนะคะเราก็จะใช้2เส้นนี้นะคะเป็นเส้นคู่ในการถักเริ่มต้นนะคะแบ่ง เราก็จะแบ่งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของการถักจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะทำการเว้นช่วงห่างจากห่วงลงมาด้านล่างประมาณ1นิ้วนะคะ ก็ทำการถักนะคะ สำหรับการถักเราจะถักธรรมดานะคะ ไขว้ไหม ด้านขวาทับแล้วก็ ลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงไหม โอเคผูกรอบที่1นะคะแล้วก็ รอบที่2นะคะฝั่งด้านซ้ายไปฝั่งด้านขวาทับนะคะแล้วก็ลงถักลงไปด้านล่าง ดึงไหมลอดผ่าน โอเคค่ะเราจะถักแบบนี้แค่1รอบนะคะในส่วนของจุดเริ่มต้นด้านบนนะคะแล้วเราก็จะมาถักเริ่มถักดอกไม้ได้เลยนะคะค่ะแล้วก็จะมาเริ่มถักดอกแรกกันนะคะสำหรับไหมเส้นยาวนะคะด้านล่างน้องปูได้ทำการแบ่งเส้นคู่ไปทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการถักเนาะโอเคไหมเส้นสั้นนะคะเราจะทำการไขว้ ฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวานะคะฝั่งไหมไขว้ก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะดึงไหมนะคะฝั่งด้านขวามือสายยาวนะคะเส้นคู่ตรงนี้ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ควักลอดผ่านมาฝั่งด้านขวานะคะดึงไหม ลอดมาฝั่งด้านขวาแบบนี้ ค่ะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายค่ะดึงไหมเส้นคู่ขึ้นมา ดึงไปฝั่งด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะแล้วก็จะได้กลีบดอกแรกนะคะประมาณนี้แล้วเราก็ดึงขึ้นไปด้านบน ผูกขึ้นไปด้านบนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะในส่วนของสายสั้นเราก็จะมาอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็สายยาวตรงนี้ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะโอเคค่ะ ด้านข้างนะคะกลีบดอกที่2นะคะเราจะทำการถักแบบนี้นะคะเราใช้นิ้วชี้นะคะเพื่อทำการ เรียงเส้นไหมนะคะเพราะว่าเราถักเส้นคู่มันจะต้องทำการ ใช้นิ้วเรียงเส้นไหมนะคะเพื่อที่จะให้งานออกมาสวยนะคะ โอเค ไหมก็จะเรียงเป็นเส้นคู่ประมาณนี้นะคะ ขึ้นบนลงล่างนะคะแล้วก็ต่อไปลงล่างขึ้นบนนะคะแล้วก็เรียงเส้นไหมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลอดผ่านด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงไหมออกมา ขึ้น ลงล่างขึ้นบนนะคะ ดึงลอดผ่านนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กลีบดอกที่2นะคะ ค่ะมาฝั่งด้านซ้ายค่ะทำเหมือนกันนะคะขึ้นบนลงล่างนะคะ ก็ ใช้ไหม ขึ้นบนลงล่าง โอเคค่ะ แล้วก็ลงล่างขึ้นบนนะคะ โอเค ดึงนะคะ ก็จะได้กลีบดอกที่3นะคะ กลีบดอกที่4ค่ะไขว้นะคะแล้วก็ใช้ไหม สายเส้นยาวนะคะเหมือนเดิมขึ้นบนลงล่างมาฝั่งด้านขวา แล้วก็ตรงนี้ขึ้นบนลงล่างไปฝั่งด้านซ้าย โอเค แล้วก็จะได้ดอกไม้กลีบแรกนะคะสวยๆแบบนี้เลยดึงขึ้นไปด้านบน ค่ะ ดอกแรกนะคะโอเคไปต่อดอกที่2ค่ะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นสายสั้นช่วงกลางนะคะเหมือนเดิมอันนี้จะเป็นสายที่ไว้สำหรับถักดอกนะคะด้านข้าง ขึ้นบนลงล่างค่ะ แล้วก็ลงล่างขึ้นบนนะคะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ ขึ้นบนลงล่าง แล้วก็ลงล่างขึ้นบนนะคะ อันนี้น้องปูเรียงไหมผิดนะคะถ้าเราเรียงไหมผิดนะคะมันก็จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็สามารถจับไหมอีกรอบได้โอเค ไปต่อค่ะดอกที่2อันนี้ไขว้นะคะแล้วก็ดึงไปฝั่งด้านขวา ดึงไปฝั่งด้านซ้าย โอเค ผูกไหมขึ้นค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะดอกที่2นะคะซึ่งในส่วนของดอกที่2เราจะใช้กลีบร่วมกับดอกแรกนะคะก็คือกลีบตรงนี้นะคะนี่ก็จะได้เป็นดอกไม้ประมาณนี้เลยค่ะก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆนะคะเราจะถักดอกไม้แบบนี้ทั้งหมด18ดอกนะคะก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะพอเราถักมาครบทั้งหมด18ดอกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บด้านล่างกันนะคะในส่วนของเก็บด้านล่างนะคะก็เหมือนเดิมเลยเราจะทำการผูกนะคะ แล้วก็ผูกมาฝั่งด้านซ้ายนะคะ โอเคค่ะก็จะเหมือนกับตรงจุดเริ่มต้นนะคะที่เราเริ่มมานะคะ สำหรับความยาวนะคะตั้งแต่ด้านบนห่วงลงมาด้านล่างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ36เซนนะคะ ประมาณ36เซนติเมตรนะคะ ค่ะก็มาต่อในส่วนของการเก็บงานนะคะด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะเราก็จะใช้ไหมม้วนนี้เลยที่เราตัดไปแล้วนะคะขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ240เซนติเมตรนะคะในส่วนของการเก็บงานนะคะน้องปูจะเลือกเก็บฝั่งด้านบนก่อนนะคะซึ่งมันจะห่างจากห่วงลงมาด้านล่างนะคะเราจะได้รู้ว่าวงรอบที่เราหมุนนะคะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็เราค่อยไปเก็บวงด้านล่างนะคะโอเคในส่วนของการเก็บนะคะเราก็จะพับไหมประมาณนี้นะคะแล้วก็วางทาบนะคะน้องปูจะพลิกมาฝั่งด้านหลังนะคะเพื่อที่ให้ในส่วนของการเก็บงานมันจะมาอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วก็ทาบลงไปนะคะตรงนี้เลยลงมาแล้วก็ส่วนตัวไหมที่ปลายไหมจะอยู่ด้านบนนะคะ โอเคเราจับให้แน่นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ม้วน นับนะคะรอบที่1ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9นะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านนี้ว่ามันชิดไหมนะคะโอเคก็ประมาณ9รอบนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะร้อยไหมเข้าไปตรงห่วงที่เราทำไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ร้อยไหมลอดผ่านนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็จะมาดึงไหมด้านบนนะคะตรงนี้ก็ดึงขึ้นนะคะในส่วนของจุดตรงนี้นะคะเราจะดึงให้มาอยู่ตรงช่วงกลางเลยนะคะนี่ก็จะเคลื่อนมาอยู่ตรงช่วงกลางตรงนี้งานชิ้นงานของเราก็จะแน่นนะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถตัดปลายไหมทิ้งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไหมที่เหลือเราก็จะมาเก็บด้านล่างนะคะ นี่ก็จะได้ชิ้นงานสวยๆประมาณนี้เลยโอเคในส่วนของด้านล่างนะคะเราจะเก็บ ให้ขนาดไหมความใหญ่เท่ากับด้านบนหรือว่าเราจะเก็บแบบตามขนาดไหมที่เรามีเลยถ้าเป็นเก็บจริงๆนะคะถ้าเราไม่ตัดไหมฝั่งด้านนี้มันก็จะใหญ่กว่านะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันขนาดเท่ากันนะคะเราสามารถตัดไหมตรงในส่วนของช่วงกลางออกได้นะคะประมาณ2เส้นนะคะในส่วนของตรงนี้ต้องปูตัดออกไป2เส้นแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าเราม้วนใหญ่นะคะมันก็จะห่างกันมากเกินไปนะคะไหมก็จะประมาณ6เส้นนะคะซึ่งด้านบนมันมีแค่4นะคะนี่แต่ว่าด้านล่างปูตัดออกไปแค่2นะคะแล้วเราก็ทำการร้อยห่วงเข้าไปได้เลยนะคะ กะขนาดให้เท่ากับฝั่งด้านบนนะคะซึ่งจะ ใช้ไหมสีขาววนรอบประมาณ9รอบนะคะ กะให้เท่าด้านบนเลย ก่อนที่เราจะพับลงไป นี่มาปูกะประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วก็พลิกมาฝั่งด้านหลังที่เราพับไหมลงมานะคะ เหมือนเดิมค่ะพับไหม ทาบลงไป นับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะสงสัยน้องปูจะกะมันไม่ถึง9นะคะแต่ว่ามันเต็มแน่นแล้วนะคะแต่ว่ามันห่างแค่รอบเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ8กับ9เนาะด้านบน9ด้านล่าง8โอเค ดึงไหมลอดผ่านค่ะเหมือนเดิมดึงไหมขึ้น โอเคอยู่ช่วงกลางนะคะตรงนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลย เราสามารถเก็บไหม ด้านล่างทั้งหมดได้เลยนะคะตัดทิ้งได้เลยแล้วก็เก็บให้ เนียบ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของไหมที่เหลืออยู่นะคะตรงนี้เราก็ไว้เก็บงานในส่วนของสายอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ชิ้นงานด้านบนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ค่ะมาต่อในส่วนของช่วงที่2นะคะซึ่งจะเป็นการถักสายคล้องด้านล่างนะคะในส่วนของไหมที่เราตัดไว้นะคะก็จะมีทั้งหมด2สีเนาะจะมีสีฟ้า2เส้นนะคะแล้วก็สีขาว1เส้นนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของไหมทั้งหมด3เส้นนะคะเราจะคล้องเข้าไปในห่วงนะคะ แล้วเราก็จะดึงลงไปด้านล่างน้องปูจะเรียงสีนะคะเป็นสีฟ้าอยู่ริมขอบนะคะสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะเราจะดึงไหมนะคะลงไปด้านล่างนะคะทั้งหมด50-50เลยนะคะครึ่งครึ่งเลย ค่ะพอเราดึงไหมลงมาครึ่งครึ่งนะคะเราก็จะได้ไหมเป็นเส้นคู่นะคะแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะถักต่อนะคะเราจะทำการเก็บริมด้านบนก่อนนะคะห่วงตรงนี้นะคะในส่วนของไหมที่เราจะเก็บก็เป็นไหมที่เหลืออยู่นะคะที่เราตัดไว้นั่นเองนะคะโอเคน้องปูจะพับลงประมาณนี้นะคะแล้วก็ ทาบลงไป กะว่าในส่วนของรอบวนนะคะน้องปูจะพันอยู่ที่10รอบนะคะ ก็จะเหลือในการพับลงมาด้านล่างเยอะหน่อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโอเคพอครบ10นะคะเราก็จะร้อยลงไปนะคะในห่วงที่เราเหลือไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ดึงไหมด้านบนได้เลยนะคะ ค่ะในส่วนของการถักสายนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำการถักเปียเนาะ ทำการแบ่งไหมนะคะเส้นคู่นะคะสีฟ้า2สีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะแล้วเราก็ทำการถักเปียได้เลยนะคะ สำหรับการถักนะคะน้องปูจะไม่ถักแน่นมากนะคะเพื่อที่จะให้ลายโชว์นะคะเราจะหันลายที่เป็นหน้าเส้นคู่นะคะประมาณนี้เราจะไม่ทำการพลิกแบบนี้นะคะเราจะถักเรียงเส้นนะคะ เพื่อที่จะให้ เส้นไหมนะคะมันไม่แน่นมากเกินไปนะคะเราจะได้ชิ้นงานที่มันแบบขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเรียงประมาณนี้ ค่ะก็ให้เพื่อนๆถักลงไปเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงด้านล่างเลย